การเติบโตอันโศกเศร้าของบุตรแห่งปีศาจทุกคนที่รายล้อมรอบด้านมักจะมีเรื่องร้ายตามตัวนั่นก็เพราะว่าผู้เป็นพ่อของมันคอยเฝ้ามองการเติบโตของลูกแล้วพร้อมจะมอบทุกบทเรียนให้ลูกตัวน้อยได้เติบโตเป็นจอมมารในอนาคตต่อไปสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Omen อาถรรพ์หมายเลข 6 หนังเรื่องนี้มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1976 หนังยุค 70 ที่เปลี่ยนไปด้วยคุณภาพจนปัจจุบันมีคนไปทำภาคต่อใครยังไม่ดูตามไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับและหากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram
บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ 55 บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน QR Code หรือแอดไลน์ @boshi5
เปิดเรื่องราวมาที่โรเบิร์ตทอนนักการเมืองผู้มากไปด้วยอำนาจที่ตอนนี้ต้องเร่งรีบไปยังโรงพยาบาลนั่นก็เพราะว่าเมียของเขาแคทเธอรีนกำลังคลอดลูกคนแรกของเขาทว่ายังไม่ถึงที่หมายก็รู้ถึงข่าวร้ายว่าลูกได้จากไปไม่ทันลืมตาดูโลกแต่แม่ยังปลอดภัยนั่นทำให้โรเบิร์ตเป็นกังวลใจเลยต้องมาปรึกษากับบาทหลวงสเปริโตนักบุญผู้คอยให้คำแนะนำและค้ำจุนจิตใจเขาอยู่เสมอโรเบิร์ตรู้ดีว่าถ้าแคทเธอรีนรู้เรื่องการจากไปของลูกก็คงจำต้องโศกเศร้าเสียใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เพราะแคทเธอรีนคาดหวังและวาดฝันกับลูกคนแรกมากมายบาทหลวงเลยให้คำแนะนำว่าพอมีวิธีที่จะทำให้คุณนายทอนไม่โศกเศร้าเสียใจบาทหลวงสเปเรโตได้ทราบข่าวมาว่าในเวลาไล่เลี่ยกันมีทารกอีกคนได้กำเนิดขึ้นมาโดยเสียผู้เป็นมารดาระหว่างที่ทำคลอดแถมยังเป็นเพศชายเหมือนกันหน้าตาละไม้คล้ายกันมากคุณนายทอนแยกไม่ออกหรอกว่าลูกของเธอคือคนไหนถ้าลูกโรเบิร์ตรับเด็กคนนี้ไปเลี้ยงก็จะได้บุญไปด้วยแถมยังมีคุณประโยชน์ทำให้คุณนายทอนไม่โศกเศร้าโรเบิร์ตเลยตัดสินใจรับเด็กคนนั้นมาเป็นลูกบุญธรรมโดยที่ไม่บอกกล่าวกับใครและพยายามทำเหมือนว่าลูกคนนี้เป็นลูกของตนเองซึ่งนั่นก็ทำให้ครอบครัวของเขามีสร้อยทอคล้องใจที่รักกันอย่างเหนียวแน่นโรเบิร์ตเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวเขาทำงานมีอาชีพเป็นนักการเมืองและวันนี้ก็มีข่าวดีมาบอกกับเมียนั่นก็เพราะว่าตู่เพื่อนรักของเขาได้เป็นนายกหรือประธานาธิบดีทำให้เขาได้รับตำแหน่งทางการทูตมาเลยต้องโยกย้ายบ้านกันเสียหน่อยต้องไปยังลอนดอนหาบ้านใหม่เพื่อรับตำแหน่งใหม่พวกเขาได้ออกเดินทางไปหาบ้านหลังหรูซึ่งคาดว่าในอนาคตอาจจะเป็นบ้านของสตรีหมายเลขหนึ่งคุณนายทอนได้กล่าวเพราะเธอก็มุ่งหวังอยากให้สามีเป็นประธานาธิบดีเหมือนกัน ซึ่งโรเบิร์ตก็กล่าวว่ามันก็น่าจะมีความเป็นไปได้เพราะพวกเขาคิดจะยึดครองอำนาจในนามนายกกันต่อไปเพราะพวกเขาเป็นเพื่อนรักกันชีวิตผาสุกกับบรรยากาศร่มรื่นลูกชายคนนี้มีนามว่าเดเมียนปล่อยให้คนใช้ดูแลก่อนที่โรเบิร์ตจะปิดผ้าม่านพาภรรยาไปเที่ยวชมห้องนอนตกเย็นก็เดินเล่นรอบบ้านพร้อมกับลูกในมือนี่เพื่อทำให้คุณนายมีความสุขโรเบิร์ตยอมทำทุกอย่างในขณะที่ทั้งสองพูดคุยจนละเลือนลืมลูกเอาไว้ด้านหลังรู้ตัวอีกทีเมื่อหันไปมองก็เจอเพียงแค่ของเล่นอยู่ริมน้ำโชคดีที่เดเมียนไม่เป็นอะไรทีแรกก็นึกว่าไหลจมไปแล้วจนเวลาผ่านล่วงเลยถึงฤกษ์วันเกิดวันที่6เดือน6ครบรอบ5ปีวันเกิดของเดเมียนงานวันเกิดก็ถูกจัดอย่างหรูหรามีแขกมากหน้าหลายตาเด็กๆมาลายล้อมและด้วยตำแหน่งของโรเบิร์ตก็ทำให้มีนักข่าวมาร่วมงานนี้ด้วยเพื่อเอาข้อมูลไปทำข่าวหนึ่งในนั้นก็มีคริสเจนิสตากล้องมือไวที่มาคอยเก็บภาพบรรยากาศเดเมียนอยู่กับพี่เลี้ยงซึ่งคุณนายก็ขออุ้มลูกมาพี่เลี้ยงเลยไปทำหน้าที่ต่อในตอนนั้นคิงก็ได้กดชัตเตอร์ก่อนที่จะปล่อยให้แม่เลี้ยงคนนี้เดินไปทว่าแม่เลี้ยงได้ไปสบสายตากับบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ในเงานั่นคือหมาดำตัวใหญ่เจ้าหมาจ้องมองเข้ามาในตาเธอสร้างความประหลาดและฉงนใจก่อนที่เรื่องราวเลวร้ายจะได้ก่อบังเกิดเพราะว่าพี่เลี้ยงคนนี้ได้โผล่ออกมาที่ระเบียงพร้อมเชือกที่คล้องคอใบหน้าของเธอเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มก่อนที่เธอจะตะโกนมาว่าเดเมียนสิ่งนี้เพื่อเธอจ้าฉันรักเธอมากนะและโดดลงมาร่างกายกระแทกกับกระจกอย่างรุนแรงและเสียชีวิตไป ซึ่งนั่นก็ทำให้งานปั่นป่วนทุกคนตื่นตระหนกและตกใจวุ่นวายแต่คิงก็ยังไม่ลืมที่จะเก็บภาพข่าวโดยทุกคนก็หารู้ไหมว่ามีเพียงแค่เดเมียนเท่านั้นที่รับรู้ว่าสิ่งนี้เกิดจากเจ้าหมาดำในเช้าวันต่อมาคิงก็มาดักรอโรเบิร์ตตรงหน้าที่ทำงานเพื่อขอสัมภาษณ์โรเบิร์ตก็พยายามเลี่ยงแต่ด้วยความไม่ระวังโรเบิร์ตก็มาชนคิงทำให้เลนส์กล้องของคิงตกโรเบิร์ตยินดีจะจ่ายค่าเสียหายเอาบิลมาเบิกได้เลยแต่คิงกลับตอบว่าไม่เป็นไรครับท่านทูตผมจะถือซะว่าท่านติดผมอยู่ละกันโรเบิร์ตก็พยักหน้าเข้าใจยังไงก็ติดต่อมาล่ะก่อนที่โรเบิร์ตจะเข้าห้องทำงานเพื่อไปพูดคุยกับลูกน้องและทีมงานพูดคุยกันได้ไม่นานจู่ๆเลขาก็แจ้งมาว่ามีบาทหลวงมาขอพบท่านถึงแม้ทีมงานจะกล่าวว่าเสียเวลาเปล่าๆน่าจะเป็นพวกเรี่ยไรเอาเงินไปสร้างวัดแต่บาทหลวงท่านนี้ก็ขยันขยออยากเจอกับท่านให้ได้โรเบิร์ตเลยต้องทำหน้าที่ท่านทูตใจดีอนุญาตให้บาทหลวงเข้าพบก่อนที่เขาจะแจกจ่ายงานให้ลูกน้องไปทำตามคำสั่งทำให้บาทหลวงผู้นี้ได้คุยกับเขาเพียงลำพังซึ่งบาทหลวงก็แนะนำตัวว่าเขามีนามว่าคุณพ่อเบรเนมได้กล่าวว่าเรามีเวลาน้อยมากคุณต้องฟังในสิ่งที่ผมจะพูดโรเบิร์ตก็ตอบว่าครับมีอะไรหรอบาทหลวงก็กล่าวว่าคุณต้องยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าสีหน้าแววตาของบาทหลวงดูเคร่งเครียดซึ่งโรเบิร์ตก็กล่าวว่าตนเข้าใจ ในสิ่งที่ท่านจะกล่าวเข้าประเด็นกันเถอะอย่ามัวแต่เสียเวลาบาทหลวงก็บอกว่าผมรู้เรื่องของเดเมียนลูกชายคุณตอนเกิดนั่นไม่ใช่ลูกของคุณจริงๆนั่นทำให้โรเบิร์ตอึ้งและไต่ถามว่าท่านต้องการอะไรคุณพ่อบาทหลวงก็ตอบว่าต้องการช่วยคุณจากสิ่งที่เลวร้ายและน่ากลัวมันจะวิบัติโลกซึ่งการพูดการจาของบาทหลวงเบรนเนมทำให้โรเบิร์ตเข้าใจว่านี่จะเป็นการแบล็กเมล์กันหรือไงบาทหลวงเริ่มพูดจาดุดันบอกว่าได้ไปเจอกับแม่ของเดเมียนมาแล้วนางเป็นแม่ชีซึ่งทีท่าของเบรนเนมมันก็ดุดันวุ่นวายจนยามเดินเข้ามาโรเบิร์ตเลยถือโอกาสให้พาท่านคนนี้ไปส่งถ้าพูดจาดีๆแต่แรกก็น่าจะรู้เรื่องแต่ก่อนที่บาทหลวงจะออกไปนักข่าวก็ขอถ่ายรูปท่านเสียหน่อยก่อนที่คิงจะกลับไปที่ห้องของตนเพื่อทำการล้างภาพทว่ารูปที่เขาได้ถ่ายมาจากบาทหลวงมันมีบางอย่างแปลกไปตัดภาพมาที่โรเบิร์ตหลังจากที่ทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยกลับบ้านมาแม่บ้านนามว่าคุณนายฮอตันก็ได้มาแจ้งว่ามีคุณนายเบลลอฟมาขอคุยด้วยเขาอ้างว่าเป็นพี่เลี้ยงคนใหม่ซึ่งเบลลอฟดูท่าทีแข็งขันขยันทำงานดูมีหลักการเอาซะโรเบิร์ตประหลาดใจน่าจะเป็นพี่เลี้ยงที่ดีได้เลยต้องขอบคุณภรรยาที่หาพี่เลี้ยงดีๆมาให้ซึ่งคุณนายทอนก็บอกว่าฉันเปล่าฉันคิดว่าคุณเป็นคนติดต่อมาเสียอีกทั้งสองเลยเดินไปหาเบลลอฟเพื่อสอบถามว่าคุณมาได้ยังไงคุณนายเบลลอฟก็ตอบว่าบริษัทจัดหางานนะคะพวกเขาได้เห็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับพี่เลี้ยงคนเก่าเลยติดต่อให้ฉันมาคุณนายตอนจะโทรไปเช็คอีกทีแต่เบลลอฟก็มีจดหมายรับรองติดตัวมาแล้วหลังจากนั้นเบลลอฟก็กลายมาเป็นพี่เลี้ยงเต็มตัวดูสนิทชิดเชื้อกับเดเมียนมากราวกับรู้จักกันมานานนมเดเมียนก็ไม่ปฏิเสธเบลลอฟเลยไม่ขัดขืนไม่งอแงจนถึงเช้าวันอาทิตย์เบลลอฟจะพาเดเมียนไปเดินเล่นทั้งที่ทุกๆวันอาทิตย์เราจะไปที่โบสถ์กันแต่เบลลอฟบอกว่าคุณเดเมียนไม่อยากไปโบสถ์หรอกค่ะซึ่งนั่นก็ทำให้คุณนายทอนขึ้นเสียงว่าวันนี้เราจะไปโบสถ์กันไม่ว่าเดเมียนจะไปเดินเล่นหรือไม่เราก็จะไปโบสถ์คุณนายเบลลอฟฉันขอสั่งให้คุณแต่งเนื้อแต่งตัวลูกชายฉันและพามาขึ้นรถได้แล้วซึ่งนั่นก็ทำให้เบลลอฟเถียงไม่ได้คนขับรถได้นำพาทั้งโรเบิร์ตคุณนายทอนและเดเมียนเข้าใกล้โบสถ์มากขึ้นแววตาของเดเมียนเริ่มแปรเปลี่ยนราวกับว่าไม่อยากพบเจอสัญลักษณ์ของผู้เป็นเจ้าและเมื่อได้เห็นรูปลักษณ์ของพระคริสต์ก็ทำให้เขาเริ่มตัวสั่นจนรถได้จอดหน้าโบสถ์โรเบิร์ตได้เปิดประตูออกไปเดเมียนก็ร้องงองแงมือทั้งสองจิกหัวแม่และทุบตีร้องว่าไม่เอาไม่เอาไม่อยากอยู่ซึ่งนั่นก็ทำให้โรเบิร์ตอับอายต่อหน้าประชาชีการที่มีลูกก้าวร้าวมันทำให้รูปลักษณ์ของเขาออกมาไม่ดีเลยต้องจำใจพาลูกกลับบ้านเสียก่อนซึ่งแผลบนใบหน้าของคุณนายทอนมีแต่รอยฟกช้ำต้องใช้เวลาสัก 2-3 วันถึงจะหายก็ไม่คาดไม่คิดว่าเดเมียนจะงองแงขนาดนี้โรเบิร์ตคิดว่าเรื่องนี้ประหลาดจู่ๆเดเมียนก้าวร้าวทำไมไม่รู้ทั้งที่เพิ่งแค่5 ขวบก็พอเข้าใจว่าเดเมียนเป็นคนไม่พูดไม่จาแต่ทุบตีแม่แบบนี้บางทีก็ประหลาดไป โรเบิร์ตอยากจะพาลูกไปหาหมอแต่ภรรยาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกอีกหน่อยลูกก็หายลูกแค่ยังไม่โตหลังจากที่โรเบิร์ตออกมาจากห้องได้ไม่นานก็ได้เจอบางอย่างที่แปลกปลอมในบ้านของตนเจ้าหมาดำตัวใหญ่มันเห่าใส่เขาจนเขาสงสัยว่ามันมาจากไหนจนคุณเบลอฟได้มาบอกว่านี่เป็นหมาที่เดเมียนรับเลี้ยงซึ่งเดเมียนก็ชอบมันมากแต่โรเบิร์ตกล่าวว่าไม่ชอบมันและไม่อยากให้มีสัตว์ตัวใหญ่อยู่ในบ้านมันอันตรายรีบเอามันออกไปไกลๆถึงแม้คุณเบลอฟจะบอกว่าเดเมียนชอบมันแค่ไหนแต่โรเบิร์ตก็ไม่อนุมัติรีบไล่มันออกไปไกลๆเป็นหมาจรที่ไหนก็ไม่รู้ก่อนที่เขานั้นจะเดินมาส่งลูกนอนให้หลับไหลในค่ำคืนนี้เพราะว่าพรุ่งนี้แม่จะพาเดเมียนไปเที่ยวสวนสัตว์ในเช้าวันต่อมาแม่ก็ไม่รีรอที่จะพาเดเมียนไปท่องเที่ยวด้วยกันพร้อมกับคุณนายเบลอฟจ่ายค่าตั๋วเข้าไปอย่างปกติแต่เมื่อเดเมียนได้เจอกับฝูงยีราฟเพียงแค่เขานั้นสบสายตาจ้องมองฝูงยีราฟมากมายก็วิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีไปสร้างความตกใจให้กับผู้เป็นแม่มากต่างจากเบลอฟที่ยิ้มแย้มด้วยความฉงนใจก่อนที่พวกเขาจะขับรถเข้าสู่สวนสัตว์เปิดที่ขับรถเข้าไปได้แต่ห้ามเปิดประตูเด็ดขาดเดเมียนได้เจอกับฝูงลิงบาบูนซึ่งเดเมียนก็ได้แต่เฝ้ามองพวกมันซึ่งนั่นก็เกิดปฏิกิริยาบางอย่างกับฝูงลิงฝูงลิงเหล่านั้นเริ่มอาละวาดมีพฤติกรรมรุนแรงใส่นักท่องเที่ยวทั้งที่ตลอดมาพวกมันไม่เคยก้าวร้าวเลยจนแม่ต้องพาลูกหนีออกไปกลับบ้านมาแม่ผู้นี้ก็ดูจะเหนื่อยมากจนโรเบิร์ตมาไต่ถามว่าป่วยหรือเปล่านางก็ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะกินยาหน่อยก็คงดีซึ่งแคทเธอรีนก็ได้เล่าความประหลาดให้กับสามีฟังว่าวันนี้ไปเจออะไรมาบ้างโรเบิร์ตก็บอกว่ามันประหลาดดีเหมือนกันแต่ก็คงไม่มีอะไรมากหรอกพวกสัตว์มันคาดการเดาอะไรไม่ได้อยู่แล้วโรเบิร์ตได้ตั้งคำถามว่าลูกตัวเองมีความพิเศษอะไรในเช้าวันต่อมาเขาไปออกงานสังคมไปดูบอลกับเพื่อนในตอนนั้นบาทหลวงเบรเนมก็พุ่งมาหาเขาบอกว่าเมียคุณกำลังตกในอันตรายถ้าไม่จัดการเธอตายแน่ก่อนที่บาทหลวงจะเดินจากไปพร้อมทิ้งที่นัดหมายเอาไว้ตัดภาพมาที่คิงช่างภาพของเราที่ได้เจอบางอย่างในรูปที่มันประหลาดและสอดคล้องกับสิ่งที่เขาได้เจอก่อนหน้านี้ในเวลาต่อมาโรเบิร์ตก็ได้มาตามนัดเพื่อเจอเข้ากับบาทหลวงเบรเนมพบปะกันไม่ทันไรบาทหลวงก็เริ่มพร่ำพูดว่าตอนชาวยิวกลับมาที่ไซแอดลูกอุกกาบาตอยู่บนท้องฟ้าพระเจ้ากำลังพิโรธมากแล้วท่านจะต้องเสียชีวิตเขาขึ้นมาจากขอบทะเลเขาขึ้นมาบนชายฝั่งแล้วตั้งป้อมรบทำให้มนุษย์บาดหมางกันจนกระทั่งไม่เหลือมนุษย์อีกเลยไม่มีเลยสักคนซึ่งโรเบิร์ตก็ไม่อาจตีความกับประโยคที่กล่าวมาได้ซาตานกำลังมาคุณต้องไปที่เมืองมากิโดไปหาชายที่ชื่อว่าอุไกกันเขาจะช่วยคุณได้บาทหลวงเบรเนมกล่าวออกมาด้วยความหวาดกลัวก่อนจะทิ้งท้ายแค่ว่าคุณต้องจัดการเขาลูกชายจอมปลอมของคุณไม่เช่นนั้นซาตานจะกลับมา เขากลับมาแน่โรเบิร์ตตกใจกับคำกล่าวที่ว่าทำไมบาทหลวงจำต้องให้เขาลงมือสังหารผู้บริสุทธิ์ด้วยซึ่งโรเบิร์ตก็เลือกที่จะเดินหนีหลังจากที่รู้เป้าประสงค์ของบาทหลวงนั้นว่ามีเป้าหมายที่จะสังหารลูกชายของเขาทว่าเมื่อโรเบิร์ตเดินหนีไปได้ไม่ไกลความปั่นป่วนก็ได้เกิดขึ้นกับบาทหลวงเบรเนมเริ่มจากลมกรรโชกเสียงฟ้าร้องสั่นไหวทำให้บาทหลวงผู้นี้ต้องวิ่งหนีทว่าในตอนที่ทุกอย่างกลาหลบาทหลวงคิดว่าโบสถ์น่าจะเป็นป้อมปราการที่ดีแต่ไม่ทันจะก้าวย่างเข้าไปเพราะประตูทุกด้านได้ปิดล็อกเอาไว้แล้วในตอนนั้นที่ฟ้ากำลังขู่ร้องก้องกังวานฟ้าที่ผ่าลงมาทำให้ต้นไม้ใบหญ้ามอดไหม้อสนีบาตได้ซัดใส่ท่อนเหล็กบนหอคอยจนมันหักลงมาเสียบเข้ากับตัวของเบรเนมทำให้เขาถึงแก่กรรมในความโศกเศร้านี้มีหนึ่งเดียวที่กำลังลันลานั่นคือเดเมียนที่กำลังร่าเริงอยู่ในบ้านจนผู้เป็นแม่ต้องขอให้ลูกเงียบหน่อยได้ไหมเสียงดังจนน่ารำคาญแคทเธอรีนไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยโรเบิร์ตก็บอกว่าลูกก็แค่ซนนาโรเบิร์ตต้องมาปลอบแคทเธอรีนที่ตอนนี้แคทเธอรีนนั้นเริ่มหวาดกลัวลูกชายตัวเองและแล้วในวันต่อมาโรเบิร์ตก็ทราบข่าวของบาทหลวงเบรเนมที่จากไปในขณะที่ร่างกายโดนเสียบราวกับลูกชิ้นยืนเด่นเป็นตระหง่าอยู่ข้างโบสถ์แล้วในวันนี้ก็เป็นวันที่โรเบิร์ตได้มาพบเจอกับคุณหมอมาปรึกษาเรื่องเมียที่ตอนนี้เริ่มหวาดกลัวลูกและไม่อยากมีลูกคนต่อไปทั้งที่โรเบิร์ตอยากจะมีลูกปรึกษากันไปมาในตอนนั้นโรเบิร์ตเริ่มยั้งคิดแล้วว่าหรือว่าแคทเธอรีนจะรู้สึกว่าเดเมียนไม่ใช่ลูกของตนพูดคุยกันไปแค่ไม่กี่คำหมอก็แนะนำว่าถ้าคุณยังอยากมีความสุขในชีวิตคู่อยู่ใครสักคนก็ควรทำหมันเพราะเห็นได้ชัดว่าครอบครัวนี้ไม่อยากมีลูกอีกต่อไปโรเบิร์ตได้แต่รับคำแนะนำมาก่อนจะขับรถกลับบ้านในเวลาเดียวกันเดเมียนก็กำลังเล่นซนตามวัยขี่จักรยานอยู่ในบ้านส่วนแคทเธอรีนก็อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จัดบ้านให้ดูงดงามถึงแม้จะมีคนใช้อยู่แล้วแต่เธอก็ยังเป็นคนที่รักการทำงานบ้านอยู่เหมือนกันเลยไปทำความสะอาดบนกระถางต้นไม้ที่ห้อยตรงเตงซึ่งมันก็สูงเกินไปจนเธอต้องหาอะไรมาเหยียบเมื่อเธอปีนขึ้นคุณนายเบลอฟก็รู้สึกว่านี่เป็นเวลาที่สมควรที่จะปล่อยให้คุณหนูเดเมียนออกไปถีบจักรยานด้านนอกเลยเปิดประตูให้กับเดเมียนเดเมียนก็ไม่รีรอพุ่งตรงออกไปโดยที่ไม่ทันมองว่าผู้เป็นแม่กำลังอยู่เบื้องหน้าซึ่งความเร็วที่เดเมียนขับพุ่งชนก็ทำให้คุณนายตกใจจนพลาดท่าตกลงมาจากที่สูงร่างกายพาดกับระเบียงโชคดีที่เกาะราวเอาไว้ได้ในขณะที่เธอกำลังร้องขอความช่วยเหลือเดเมียนก็ได้แต่เฝ้ามองส่วนคุณนายเบลอฟก็ไม่แยแสซ่อนตัวเอาไว้ในห้องทำท่าทีว่าไม่ได้ยินซึ่งนั่นก็สร้างความวิบัติให้กับบ้านหลังนี้เมื่อคุณนายทอนได้ตกลงไป ร่างกายกระแทกอย่างรุนแรงโรเบิร์ตได้มาดูตัวภรรยาที่โรงพยาบาลยังอยู่ในอาการโคม่าตอบโต้อะไรไม่ได้คุณหมอได้แต่ประคองอาการเอาไว้ซึ่งโรเบิร์ตก็หวั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุแต่ก็ไม่อยากคาดคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจากฝีมือของลูกชายเพราะเดเมียนยังตัวน้อยอยู่เลยแต่แล้วในตอนนั้นเสียงโทรศัพท์ในบ้านก็ได้ดังคนที่โทรมาคือคิกเจนนิงนักข่าวที่โรเบิร์ตติดค้างเอาไว้เพราะคิดอยากให้โรเบิร์ตได้ดูอะไรสักอย่างเริ่มจากรูปภาพของเดเมียนตอนงานวันเกิดที่อยู่กับพี่เลี้ยงคนเก่าคิกได้เจอบางอย่างที่รู้สึกว่าผิดสังเกตแต่โรเบิร์ตยังมองไม่เห็นคิกเลยอธิบายว่ามันมีสัญญาประหลาดบนรูปภาพรอยเส้นตรงนี้ทีแรกคิกเองก็คิดว่าน่าจะมาจากฟิล์มหมดอายุแต่ว่ามันก็โผล่อีกครั้งจากเส้นเชือกที่ห้อยคอต่อมาก็เส้นตรงในรูปภาพของบาทหลวงเบรเนมเปรียบเทียบกับการตายของบาทหลวงรูปที่เขาถ่ายได้มันเป็นสัญญาสื่อถึงความตายคิงสืบเรื่องนี้แล้วว่าผลชันสูตรจากหมอเบรนเนมมีบางอย่างที่แปลกไปนั่นคือสารในร่างกายเกินตัวมาจากมอร์ฟีนนอกจากร่างกายที่ดูปกติแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ดูน่าประหลาดนั่นคือเลข63ตัวที่ข้อเท้าซ้ายของบาทหลวงซึ่งผลจากการตรวจรอยนี้เป็นมาตั้งแต่กำเนิดก่อนที่เขาจะไปสำรวจที่บ้านพักของบาทหลวงซึ่งอยู่ห่างจากโบสถ์ไม่ไกลรอบบ้านถูกแปะไปด้วยหนังสือพิมพ์แขวนเอาไว้ด้วยไม้กางเขนมันมีทั้งไดอารี่ที่ถูกเขียนทิ้งเอาไว้ซึ่งบางส่วนก็เป็นเรื่องของโรเบิร์ตว่าออกจากบ้านเวลาไหนไปไหนมาไหนบ้างทานอาหารที่ภัตตาคารไหนและหน้าสุดท้ายเขาเขียนว่าได้นัดเจอโรเบิร์ตในวันที่เขาตายบาทหลวงเบรเนมศึกษาโหราศาสตร์โบราณที่มีมาอย่างยาวนานซึ่งมีมาตั้งแต่200ปีที่แล้วมันสอดคล้องกับตัวเลขที่ขึ้นต้นว่า6และลงท้ายด้วย6แล้วมันยังเกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวเมื่อ5ปีที่แล้ววันที่6เดือน6วันเกิดลูกชายท่านตอนที่คิกเจนนิงตามสืบเรื่องราวเขาได้เห็นเงาบางอย่างในกระจกแผ่นนี้เลยตัดสินใจกดชัตเตอร์ซึ่งรูปที่ได้ออกมามันกำลังจะสื่อว่าคิกกำลังจะตายอีกไม่ช้าเขาเลยอยากถ่ายทอดเรื่องราวให้กับโรเบิร์ตรับรู้เผื่อว่าโรเบิร์ตจะได้ระวังภัยหรือหาวิธีแก้ไขได้แต่แล้วไม่นานโรเบิร์ตก็ได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลคุณนายทอนฟื้นคืนสติแล้วซึ่งนั่นก็สร้างความยินดีแก่เขามากเขาจะกลับไปที่บ้านให้แม่บ้านทำอะไรดีๆให้นะเผื่อว่าคุณจะชอบแต่เมื่อกลับมาที่บ้านแม่บ้านคนเก่ากลับไม่อยู่มีคนใช้เหลือแค่คนเดียวนั่นคือคุณนายเบลอฟคุณนายเบลอฟบอกว่าคุณแม่บ้านไม่รู้ว่าเป็นไรออกไปตั้งแต่เช้าเก็บเสื้อผ้าไว้ด้วยทิ้งไว้แค่จดหมายลาออกฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงลาออกโรเบิร์ตจำใจต้องหาแม่บ้านคนใหม่เลยฝากฝังให้คุณนายเบลอฟดูแลบ้านไปก่อนละกันเพราะเขามีธุระที่ต้องไปจัดการนั่นคือการตามสืบเรื่องที่มาของเดเมียนโดยมีคิงคอยช่วยเหลือเริ่มแรกพวกเขาได้ตีความเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่บาทหลวงเบรเนมทิ้งเอาไว้ มันคือบทกล่าวที่เขาได้พร่ำก่อนตายระหว่างที่ตีความอยู่พวกเขาก็เดินทางไปยังบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเก่าซึ่งคาดว่าเดเมียนน่าจะมาจากที่นี่แต่แล้ววันที่เดเมียนเกิดที่นี่เกิดเพลิงไหม้จนไม่มีใครรอดเลยไม่มีใครพอให้ข้อมูลแฟ้มเอกสารก็ถูกเผาไหม้ไปหมดแต่เมื่อโรเบิร์ตพยายามเค้นขยอถามซิสเตอร์ผู้นี้สุดท้ายเธอก็ยอมบอกว่ามีเพียงแค่คนเดียวที่เหลือรอดมาได้เป็นบาทหลวงตอนนี้เขาอยู่ที่ฟาซิโลนีแต่อย่าลืมนะเขาผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาก่อนอย่าไปตอกย้ำความเจ็บปวดนั่นเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้นกับเขาเลยและเมื่อได้ที่อยู่ของบาทหลวงที่ว่าทั้งสองก็ดิ่งตรงไปที่ฟาเซโลนีก่อนที่คิงจะตีความคำกล่าวที่บาทหลวงเบรเนมเคยกล่าวว่าตอนที่ชาวยิวกลับมาที่ไอแซคลูกอุกกาบาตอยู่บนท้องฟ้าพระเจ้ากำลังพิโรธมากแล้วท่านจะต้องเสียชีวิตเขาขึ้นมาจากขอบชายฝั่งแล้วตั้งป้อมรบทำให้มนุษย์บาดหมางกันจนกระทั่งไม่เหลือมนุษย์อีกเลยมันเป็นบางส่วนของคำกล่าวในคัมภีร์ไบเบิลจากการตามสืบค้นซึ่งทุกอย่างมันบ่งชี้มาที่โบสถ์แห่งนี้ฟาซิโลนีบาทหลวงคนเดียวที่ยังพอให้ข้อมูลได้ทว่าเมื่อไปถึงที่นั่นณที่นี้เต็มไปด้วยผู้คนมากหลายที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศรัทธาบาทหลวงที่ว่านั่นอยู่บนรถเข็นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพราะร่างกายครึ่งซีกมอดไหม้ไปพร้อมกองเพลิงทิ้งเอาไว้แค่บาดแผลเมื่อพวกเขาขอพบกับบาทหลวงคนนั้นเป็นการส่วนตัวทีแรกคนในโบสถ์ก็กล่าวห้ามแต่เมื่อรู้ว่าโรเบิร์ตเป็นท่านทูตมียศใหญ่โตสุดท้ายก็ต้องจำยอมในห้องของบาทหลวงเต็มไปด้วยเลข6สัญลักษณ์นั้นได้โผล่ขึ้นมาอีกครั้งเมื่อโรเบิร์ตได้กล่าวถึงเป้าหมายที่ตนมาที่นี่บาทหลวงที่ว่านั้นก็เริ่มมีปฏิกิริยาถึงแม้เขาไม่อาจเอื้อนเอ่ยแต่มืออีกข้างเขายังคงเคลื่อนไหวได้เลยจับเท่าฐานมาเพื่อเขียนประโยคที่ว่าเจวิตี้ซึ่งโรเบิร์ตไม่เข้าใจเลยถามกับคนที่นั่นว่ารู้ไหมว่ามันคืออะไรจนได้รู้ว่าเจวิตี้เป็นสุสานเก่าสมัยชาวทัสแตนโรเบิร์ตว่าจะไปที่นั่นถึงแม้คนในโบสถ์จะกล่าวว่ามันไม่มีอะไรนอกจากหลุมศพแต่โรเบิร์ตกับคิดก็ยังไม่รีรอดิ่งตรงไปยังพิกัดที่ว่ามันอยู่ไม่ไกล50 ไมล์ออกจากโรมและเมื่อไปถึงที่นั่นก็มืดค่ำซึ่งสุสานที่นี่มันรกร้างก็จริงไม่มีไฟฟ้าไม่มีแสงไฟและไม่มีคนเฝ้าทั้งสองเลยตัดสินใจปีนป่ายเข้าไปถือว่าเป็นการบุกรุกที่ต้องสาปโดยไม่ได้รับอนุญาตทำให้ทุกย่างก้าวต้องระมัดระวังในขณะที่ลมโชยมาบรรยากาศพากลัวทั้งสองได้เจอกับสองหลุมศพที่มีกองหญ้ามาปกปิดซึ่งหญ้าที่เขียวขจีมากกว่ากองอื่นทำให้ชักจูงพวกเขาไปดูจนได้รู้ว่านั่นคือหลุมศพของมาการเร็ตและเบมบิโน นามสกุลสเกียนาซึ่งทั้งสองนั้นตายวันเดียวกันนั่นคือวันที่ 6 เดือน 6 ของ 5 ปีที่แล้วเป็นวันเดียวที่เดเมียนเกิดนั่นมงบอกว่าในหลุมเล็กนี้อาจจะเป็นหลุมของลูกชายจริงๆของโรเบิร์ตและแม่แท้จริงของเดเมียนทว่าเมื่อเปิดปากหลุมไปดูในหลุมของผู้เป็นแม่นั่นเหลือไว้แค่ซากกระดูกแต่มันเป็นกระดูกของสัตว์ไม่ใช่คนทำให้โรเบิร์ตอยากรู้ว่าลูกชายแท้จริงของเขาตายจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่กลลวงเพื่อให้เขารับเลี้ยงเดเมียนเลยเปิดปากหลุมไปดูซึ่งปรากฏว่านั่นเป็นโครงกระดูกของเด็กแรกเกิดจริงๆโรเบิร์ตโศกเศร้าได้ไม่นานจู่ๆเสียงคำรามก็ดังมาจากพุ่มไม้จากด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังล้อมรอบทุกทิศทางเสียงเห่าหอนจากหมาตัวใหญ่สีดำเริ่มสบสายตาจ้องมองผู้แปลกปลอมที่บุกเข้ามาและเริ่มทำการโจมตีทั้งสองทำให้โรเบิร์ตและคิกต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดทั้งสองใช้กำลังวังชาต่อยตีกับหมาในขณะที่หมากำลังรุมถึงโรเบิร์ตวิ่งหนีไปเสียก่อนทว่าก็โดดไม่ข้ามรั้วเสื้อมันไปเกี่ยวอยู่กับรั้วส่วนคิกกำลังดิ้นรนเอาตัวรอดวิ่งหนีซ้ายขวาหลบหลีกในขณะที่คมเขี้ยวกำลังฝังอยู่ในกล้ามเนื้อคิกก็กระโดดข้ามกำแพงมาได้ก่อนที่จะมาช่วยโรเบิร์ตให้หนีรอดไปด้วยกันโชคดีที่หมาเหล่านั้นสร้างบาดแผลให้พวกเขาได้ไม่มากก่อนจะหาที่พักเพราะค่ำคืนนี้มันดึกมากแล้วเลยใช้โทรศัพท์ของโรงแรมติดต่อไปหาภรรยาโรเบิร์ตเมื่อรู้ว่าแคทเธอรีนสบายดีเขาก็โล่งใจและฝากฝังบอกกับภรรยาว่าอีกไม่นานผมจะกลับไปแคทเธอรีนนั้นกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวเพื่อว่าจะออกไปเดินเล่นทว่าในความเงียบของโรงพยาบาลแห่งนี้กลับมีใครบางคนบุกเข้ามาทำให้เธอตกใจนั่นคือคุณนายเบลลอฟแม่เลี้ยงตัวร้ายของเดเมียนนี่เองสร้างความปั่นป่วนให้กับโรงพยาบาลไม่นานโรเบิร์ตก็ทราบข่าวว่าคุณนายทอนหรือแคทเธอรีนได้ลาโลกนี้ไปเสียแล้วสร้างความเจ็บปวดให้กับจิตใจของโรเบิร์ตน้ำตาที่ไม่เคยไหลก็เริ่มไหลย้อยมาจากขอบตากับชายอายุวัยกลางคนที่ต้องมาสูญเสียคนที่รักมากที่สุดทำให้เขาตระหนักรู้เลยว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเรื่องเลวร้ายเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นต่อไปเลยไปยังมังดิโกตามคำบอกกล่าวของบาทหลวงเบรเนมตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เพื่อให้ไปพบเจอกับชายที่มีชื่อว่าอุกาเฮกันและได้สืบเสาะรู้มาว่าเมากิโดแห่งนี้คือเมืองแห่งการเริ่มต้นของชาวคริสเตียนและชายที่ชื่อว่าอุกาเฮกันได้ถามถึงบาทหลวงเบรเนมว่าเขายังอยู่ไหมซึ่งโรเบิร์ตก็ตอบว่าเขาจากไปแล้วอุกาเฮกันเลยจำบอกว่าคุณต้องกำจัดความเลวร้ายนั้นด้วยมือของคุณเองก่อนที่เขาจะถลิงอำนาจและสร้างความวายป่วงไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้เขาแค่5 ขวบถ้าเขายังอยู่ต่อไปถลิงอำนาจมากต่อไปทั้งโลกจะถูกครอบงำเรื่องนี้เป็นเรื่องที่โรเบิร์ตต้องสะสางคนเดียวอุกาเฮกันได้มอบอาวุธให้กับเขาซึ่งมันเป็นลิ่มไม้ที่ถูกสร้างมาจากไม้กางเขนของพระเยซูเมื่อโรเบิร์ตได้อาวุธมาเขาก็ยังชั่งใจ ว่าจะลงมือได้หรือเปล่าด้วยความที่หวาดระแวงและใจไม่เด็ดเดี่ยวพอเขาเลยตัดสินใจขว้างอาวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นทิ้งซะแล้วบอกกับคิกว่าเขาไม่อาจใช้มันทำร้ายลูกชายได้เด็ดขาดแต่คิกกลับเห็นต่างเขาเลยไปเก็บอาวุธที่โรเบิร์ตได้ทิ้งเอาไว้โดยที่ไม่ทันระวังว่ารถบรรทุกกระจกจะมาจอดเบื้องหน้าแล้วคนขับก็เผลอปลดเบรกมืออย่างไม่ทันระวังทำให้รถไหลลงมาที่กำลังคลำหาอาวุธก็ไม่ทันดูว่ารถกำลังพุ่งเข้าใส่รู้ตัวอีกทีแผ่นกระจกก็พัดพาคอของเขาสะบั้นเป็นสองส่วนภาพเหตุการณ์ตรงหน้าทำให้โรเบิร์ตยิ่งบ่งชี้ว่าเขาต้องรีบจบมันต้องรีบจัดการกับเดเมียนไม่เช่นนั้นจะมีคนตายไปมากกว่านี้โรเบิร์ตเลยไม่รีรอนั่งเครื่องกลับมายังลอนดอนกลับมาที่บ้านในขณะที่โศกเศร้าไม่มีเวลาไว้อาลัยต่อคนรักเขารู้ตัวว่าในบ้านหลังนี้มีหมาดำอยู่เลยพยายามหลบซ่อนตัวเมื่อมันเผลอลงไปด้านล่างโรเบิร์ตก็ล็อกประตูไม่ให้หมาขึ้นมาได้อีกและย่องไปหาเดเมียนณห้องนอนในขณะที่เดเมียนหลับไหลโรเบิร์ตอยากพิสูจน์ให้ชี้ชัดว่าเดเมียนนั้นมีสัญลักษณ์เลข6จริงหรือเปล่าเพราะตอนยังเด็กเพราะโรเบิร์ตเคยอาบน้ำให้กับเดเมียนก็ยังไม่เจอคาดว่าสัญลักษณ์นั้นอาจจะอยู่บนหัวเลยใช้กรรไกรเล็มผมของเดเมียนจนได้เห็นถึงสัญลักษณ์ที่ว่านั่นอย่างชัดเจนเต็มสองตาโรเบิร์ตกำลังชั่งใจว่าเขาจะลงมือหรือไม่แต่แล้วในขณะนั้นคุณนายเบลลอฟก็ได้พุ่งกระโจนเข้ามาพยายามทำร้ายเขาทั้งตกจิกและกัดโรเบิร์ตก็พยายามต่อสู้ในขณะที่เสียงดังวุ่นวายเดเมียนก็ได้แต่มองหมาที่อยู่เบื้องล่างก็เห่าหอนราวกับว่าเป็นห่วงเดเมียนโรเบิร์ตซัดคุณนายเบลลอฟจนล้มลงเขาพยายามลุกขึ้นเพื่อไปจับตัวเดเมียนแต่คุณนายเบลลอฟก็พุ่งกระโจนเข้ามาอีกครั้งในขณะที่ทั้งสองนัวกันอยู่ในห้องครัวคุณนายเบลลอฟก็ได้คว้าไม้จิ้มเนื้อมาเพื่อสังหารโรเบิร์ตแต่โรเบิร์ตก็สามารถสะบัดและหันเหการแทงนั้นเข้าสู่หัวของคุณนายเบลลอฟเองหมาก็ได้ร้องอย่างโศกเศร้าราวกับว่าทาสที่มันรักนั้นได้สูญเสียไปโรเบิร์ตได้ลากตัวเดเมียนขึ้นรถมาได้แล้วรีบซิ่งออกไปอย่างรวดเร็วเพราะเกรงว่าเจ้าหมาดำจะวิ่งไล่ตามทันการขับรถที่รวดเร็วนั้นทำให้จราจรไล่ตามซึ่งโรเบิร์ตก็ไม่มีเวลามาประนีประนอมกับเรื่องเล็กน้อยเพราะเขาต้องพาเดเมียนเข้าโบสถ์ตามพิธีกรรมการสังหารอย่างถูกต้องเพื่อใช้ลิ่มจากไม้กางเขนของพระเยซูโรเบิร์ตพยายามบอกให้เดเมียนนิ่งเดเมียนก็ร้องขอความช่วยเหลือในตอนนั้นตำรวจก็ได้มาเห็นสภาพของโรเบิร์ตก็ใช้อาวุธขู่ว่าอย่าทำร้ายเด็กไม่เช่นนั้นผมจะยิงโรเบิร์ตไม่มีเวลามาอธิบายถึงแม้เขาจะเป็นท่านทูตก็ใช่ว่าทุกคนจะรู้จักเขาในความมืดใครๆก็มองหน้ากันไม่เห็นโรเบิร์ตก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนผมค่อยให้คำตอบในขณะที่เขาง้างมือขึ้นตำรวจก็ลั่นไกท้ายที่สุดแล้วโรเบิร์ตก็โดนวิสามัญทำให้เดเมียนกลายเป็นเด็กกำพร้า งานไว้อาลัยของท่านทูตถูกจัดอย่างหรูหรา และแล้วเพื่อนสนิทของโรเบิร์ตก็รับเดเมียนไปเลี้ยงดู ซึ่งเขาคนนั้นก็คือประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหนังในยุคคลาสสิก 70 ถือว่าเก่ามาก ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 7.5 เต็ม 10 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย